ตอบคำถามนี้นะคะ เคสนี้ทำไมถึงรูจมูกแหงนรั้น จากที่คนไข้เล่าให้หมอฟังนะ คือเขาว่าไปเสริมจมูกมาจากที่คลินิกแห่งหนึ่ง เสริมใส่ซิลิโคนนี่แหละ แล้วก็ร่วมกับเย็บ interdome ด้วย แต่หลังจากที่เสริมอะค่ะ ก็รู้สึกว่ารูจมูกเขากลายเป็นทรงสามเหลี่ยมมากขึ้น แล้วก็มองหน้าตรงเนี่ยเห็นรูจมูกชัดขึ้น แล้วก็เห็นรูจมูกเนี่ยไม่เท่ากันชัดเลย เขาก็เลยไปถอดค่ะ ถอดซิลิโคนออก เพราะว่าเขาคิดว่าถ้าถอดซิลิโคนออกแล้วเนี่ยรูจมูกเขาอะจะกลับมาเป็นปกติ แต่ว่าหลังจากที่เขาถอดซิลิโคนออกพักมาได้ระยะหนึ่งแล้วอะรูจมูกเขาก็ไม่ได้กลับมาเป็นปกติ ก็เลยมาแก้ไขกับหมออ่ะเคสนี้เนี่ยเกิดจากการเย็บ interdome ที่ แหงนขึ้นสูงมากเกินไป เย็บ ไม่เท่ากันด้วย มันก็เลยทำให้รูจมูกเขาอะเกิดมองหน้าตรงเห็นรูจมูกชัดขึ้น แล้วก็เป็นทรงสามเหลี่ยม แล้วก็ดูไม่เท่ากันทำให้แกน columella เนี่ยเอียง คือกระดูกอ่อนปลายจมูกอะค่ะ จะเป็นตัวกำหนดรูปทรงของรูจมูกของเรา ถ้าเราไปเย็บกระดูกอ่อนปลายจมูกให้เป็นทรงสามเหลี่ยมนะคะ รูจมูกของเราก็จะเป็นทรงสามเหลี่ยม เคสนี้เนี่ยหมอแก้ไขด้วยการปรับโครงสร้างของกระดูกอ่อนปลายจมูกให้ลงมาอยู่ในตำแหน่งที่ปกติ แล้วก็ยืดปลายด้วยกระดูกหู ส่วนตรงสันจมูกเนี่ยหมอเสริมให้เขาด้วยตัวเนื้อเยื่อเทียมสำหรับเสริมสันจมูกโดยเฉพาะนะคะ ก็จะดูเนียนเป็นธรรมชาติ ดูไม่เหมือนเสริมจมูกมานะคะ